สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกของพระอาจารย์จวน กุลเชฏโฐ วัดเจติยาคีรีวิหารหรือวัดภูทอกจังหวัดบึงกาฬนะครับผมเป็นเหรียญที่ระลึกสร้างฝายน้ำล้นปีพ.ศ. 2521 นะครับผมถึงแม้เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญรุ่นแรกนะครับผมแต่ว่าก็เป็นเหรียญที่ ช่างได้แกะพิมพ์บรรจงสร้างได้อย่างสวยงามนะครับผมเหมือนหลวงปู่มากๆนะครับ เนื้อหาในการจัดสร้างนี่มีทั้งที่เป็นเนื้อเงินนะครับผมแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับผม เนื้อทองแดงนี่มีทั้งที่ลมน้ำตาลลมมันปูนะครับผมแล้วก็ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้อาจจะพิเศษนิดนึงนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับแต่รายละเอียดการปั๊มเหรียญก็มีอยู่บล็อกเดียวนะครับผม เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญรุ่นฝายน้ำล้นหรือรุ่นพิเศษนะครับผมของพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ วัดภูทอกบึงกาฬนะครับผมก็จะเป็น เหรียญทรงไข่นะครับผมยกขอบสูงนะครับตรงกลางก็เป็นรูปของพระอาจารย์จวนในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมตัวหนังสือเขียนวัดภูทอกบึงกาฬจังหวัดหนองคายนะครับผมลงวันที่1มกราคม ศักราช 2521 นะครับผมตัวหนังสือเขียนพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐนะครับผม เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่แกะ บล็อกพิมพ์ได้สวยงามนะครับผมแล้วก็เหมือนจริงนะครับผมเหมือนหลวงปู่มากๆนะครับผมเห็นไหมฮะดูรอยเหี่ยวย่นบริเวณหน้าผากของหลวงปู่นะครับผมไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับผม เส้นเกศาละเอียดเล็กนะครับผมสวยงามนะครับเม็ดในตานี่ มีการแกะ ขอบเม็ดในตาเป็น วงกลมนะครับผมแล้วก็หลุมเป็นหลุมเล็กเข้าไปนะครับผมพอมองแบบเหรียญปกติเนี่ยฮะไม่ต้องลงกล้องเนี่ยฮะจะเหมือนจริง ดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับผมคล้ายๆกับเหรียญหลวงปู่ขาวรุ่นพิทักษ์ไทยนะครับผมเหรียญรุ่นนั้นก็เป็นเหรียญที่แกะได้เหมือนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากๆนะครับผม รวมถึงเหรียญนี้ด้วยนะครับผมดู รอยเหี่ยวย่นนะครับผมบริเวณ มุมปากหลุมของกระพุ้งแป้ของกระพุ้งแก้มนะครับผมนี่ฮะเส้นคอนะครับผมริ้วจีวรต่างๆนะครับผมตัวหนังสือก็ แกะได้เป็นธรรมชาตินะครับผม เหรียญที่ระลึกรุ่นนี้นี่ต้องนึกนะครับว่า อายุการสร้างนี่ 40-50 ปีมาแล้วนะครับผมย้อนกลับไปในสมัยเมื่อก่อนนี่ฮะการจะแกะบล็อกพิมพ์ได้สวยอย่างเงี้ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้อง มีบารมีจริงๆนะครับผมลูกศิษย์ลูกหาก็ไปสรรหาช่างที่มีฝีมือนะครับผมซึ่งช่างฝีมือนี่ก็ค่าตัวการแกะบล็อกพิมพ์เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่มีศรัทธาจริงๆนี่โอกาสที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เคารพศรัทธานี่ฮะจะได้ แบบพิมพ์เหรียญที่สวยงามนี่ฮะก็เป็นเรื่องยากนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็ตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นรูปอัฐบริขารนะครับผมเครื่องบริโภคของพระกรรมฐานนะครับผมเขียน รุ่นพิเศษนะครับผมแล้วก็เป็นอักขระลายยันต์ ตัวหนังสือในแถวล่างเขียน วาระในการจัดสร้างก็คือที่ระลึกสร้างฝายน้ำล้นนะครับผมสสสส สร้างถวายนะครับ นะฮะ รูเจาะ บล็อกรูเจาะหูเหรียญนะครับผมเพื่อร้อยห่วงนะครับผมเจาะจากด้านหน้ามาด้านหลังก็จะมีรอยพลิกปลิ้นนะครับผมในลักษณะแบบนี้นะครับผม นะฮะ ขอบตัดด้านข้างนี่ จะพลิกขอบออกมานะครับผมเป็นการตัดจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับผม มาดูขอบข้างครับ ขอบข้างเหรียญนะครับ นะฮะจะเห็นรอยคมเขี้ยวตัวตัดนะครับผมบางส่วนก็ ตัดคมมีดนะตัดสุดคมมีดนะครับผมบางส่วนก็ตัดแล้วก็ฉีกไปนะครับผมแต่ว่าโดยมากแล้วก็ ตัดเกือบสุดคมมีดเป็นส่วนใหญ่นะครับผมอันนี้เป็นจำนวนการสร้างในจำนวนแรกๆนะครับผม จะ รอย คมเขี้ยวตัวตัดนี่ครับผมจะยังดูสมบูรณ์อยู่นะครับผมถ้าตัดในจำนวนหลังๆมานี่รอยฉีกแบบนี้ฮะจะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม แต่อย่างในเหรียญนี้ บางส่วนก็ตัดสุดนะฮะบางส่วนก็ตัดแล้วก็ฉีกขาดออกไปนะครับผม อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมเหรียญส่วนใหญ่ที่เป็นเนื้อทองแดงนี่ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำรมน้ำตาลนะครับผมแต่ว่าเหรียญที่นำมาให้ชมเนี่ยเป็นเหรียญผิวไฟนะครับผม นานๆก็จะพบสักครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นเหรียญที่เรียกได้ว่าไม่ได้รมผิวมานะครับผม เนี่ยก็มาดูเส้นสายรายละเอียดประกอบกันไปนะครับผม เพื่อพิจารณา ความแท้ของพระนะครับผม องค์ประกอบศิลป์ต่างๆนี้เรียกได้ว่าลงตัวนะครับผมการวางตัวอักษร วางรูปต่างๆนะครับผมเพื่อจัดเรียงอยู่ในเหรียญทรงไข่ในรุ่นนี้นะครับผมสวยงามมากนะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของพระอาจารย์จวนนะครับผม วัตถุมงคลในสายพระกรรมฐานเนี่ยครับผม เป็นในทางเมตตาแล้วก็แคล้วคลาดนะครับผมเป็นที่สุดนะครับผมแล้วก็หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานรุ่นเก่านี่วัตถุมงคลแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนี่ประสบการณ์ที่เล่าขานกันส่วนใหญ่นี่เป็นเรื่อง ของมหาอุดนะครับผม นะฮะใครที่ ชอบในเรื่อง สายบู๊นะครับผมปืนผาหน้าไม้นี่มีวัตถุมงคลในสายพระกรรมฐานอาราธนาไว้ก็อาจจะเป็นดีที่สุดนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ